วันนี้จะรอดนี่น้ำขึ้นถึง ขอบแล้ว โอ้ยพี่น้อง คนเอ้ยบ่หยุดตกน้ำท่วมเฮือนแน่นอน โอ้ เราจะไปยังไงเนี่ย อืมอืมเนี่ย เดี๋ยวถ้าเลยขอบนี่ขึ้นไปท่วมบ้านเราแน่นอน อิ๋ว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 กลับ ถ้าตกทั้งวันนี่ท่วมแน่นอน มาทั้งหน้าทั้งหลังรัดใส่กันเลยพี่น้อง อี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  นี่แต่ว่ามีน้ำทางโน้นไม่ไหลลงมาแล้วนี่ก็บ้านไม่รู้ น้ำระบายไม่ทัน มีป่าบ่ดอ โอ้โห ทางนี้ก็ยังไหลบ่ทันเลยสินะ แต่ทางนี้อีกเลย เป็นแนวกันกันนะพี่น้องน้ำมา คนอื่นเขาไม่เดือดร้อนนะคะเพราะบ้านเขาสูง ส่วนเราบ้านเราต่ำ ถูกค่ะน้ำมันไหลมาจากทางพูนค่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้าเนี่ย เดี๋ยวเฮ็ดแนวกันกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เบิ่งนะคะเบิ่งน้ำ